สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆยายสังทุกคนทุกท่านค่ะ ขออนุญาตนะคะ วันนี้มีเมนูแนะนำจ้ากลัวจะอ่าบ่ได้ครบโปรตีนวิตามินอย่างต่างๆเท่ากับเอาผัก เอาปลากระป๋องที่เหลือเนี่ยก็มาโขกโขกโขกนะคะก็ไปตั้งน้ำเดือดๆก็ไปไปแกงนะคะปรุงรสตามที่เจ้าของชอบยายสังกะกินปลากินปลาร้ายายสังกะใส่ เมนูแนะนำเพื่อนๆวันนี้มีเมนูแนะนำคือขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องเนี่ยค่ะน้ำยาปลา อื้อหือว้าว คลิปนี้ฝากใช่หัวหอมนะคะหัวหอมแล้วก็ตำอ่ะ ตะไคร้ใส่ไปน้ำนะคะมันเน้นเป็นผักนะคะกินผักหลายๆอย่างเอาเพราะว่าผักในในผักแต่ละตัวมันจะมีสารอาหารอ่าต่างกันเพราะฉะนั้นอ่าแนะนำว่าถ้าอาหาร ก็กินได้แล้วค่ะก็เป็นน้ำยาปลากระป๋องนะคะที่นี่บางคนกินว่าอาหารนี่บางเทือบางคนก็ถ้าหากว่าคำนึงถึงสุขภาพเนาะเดี๋ยวจะว่ามันขาดสารอาหารอีหยังหรือเปล่าประมาณนี้เนาะค่ะหมายถึงนี่เราก็เลยไปเลือกผักเก็บผักมาอ่าถ้ากลัวว่าจะ ขาดสารอาหารนะคะกลัวอาหารอีหยังหรือเปล่าประมาณนี้เนาะค่ะหมายถึงนี่เราก็เลยไปเลือกผักเก็บผักมาอ่าถ้ากลัวว่าจะ ขาดสารอาหารนะคะกลัว กินคู่ไปกับ น้ำยาปลากระป๋องนะคะ เขาถึงบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆยายสังทุกคนทุกท่านค่ะ ขออนุญาตนะคะ วันนี้มีเมนูแนะนำจ้า กินคู่ไปกับ น้ำยาปลากระป๋องนะคะ เขาถึงบอกว่าก็กินได้แล้วค่ะก็เป็นน้ำยาปลากระป๋องนะคะที่นี่บางคนกินว่าอาหารนี่บางเทือบางคนก็ถ้าหากว่าคำนึงถึงสุขภาพเนาะเดี๋ยวจะว่ามันขาดสารอาหาร อื้อหือว้าว คลิปนี้ฝากประหยัดก็ดีเหมือนกันนะคะทีนี้ยายสังก็เลยไปขุดอ่ะ กระชายข้างบนลงมาก็เลยมาตำตำตำอ่าเอาพริกแห้งใส่อ่ะ ทำไมต้องเป็นน้ำยาปลากระป๋องมีที่มาที่ไป เมื่อเช้านี่ยายสังซื้อปลากระป๋องมากิน อ่าคิดอยากกินปลากระป๋องประหยัดก็ดีเหมือนกันนะคะทีนี้ยายสังก็เลยไปขุดอ่ะ กระชายข้างบนลงมาก็เลยมาตำตำตำอ่าเอาพริกแห้งใส่อ่ะที่จริงอาหารกระป๋องกับบ่บ่ค่อยกินเนาะที่นี่ก็เอานี่เนี่ยค่ะไปหาเก็บผักลงมาอ่ากระถินก็มีอ่าประโยชน์อย่างหนึ่งค่ะ ทำไมต้องเป็นน้ำยาปลากระป๋องมีที่มาที่ไป มื้อเช้านี่ยายสังซื้อปลากระป๋องมากิน อ่าคิดอยากกินปลากระป๋องกินอาหารหลากหลายให้กินหลากหลายเพื่อว่าอ่าอาหารแต่ละตัวพืชผักแต่ละชนิดมันมีประโยชน์มีคุณค่าทางอาหารที่แตกต่างกันนะคะมาเด้อจ้าสดแซ่บกระป๋องเพื่อนๆขนมจีนน้ำยาปลากระป๋อง นี่จ้า ว้าวดีใจตายอีกแล้ว ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆยายสังทุกคนทุกท่านค่ะ ขออนุญาตนะคะ วันนี้มีเมนูแนะนำจ้า กับข้าวมื้อใดที่เฮาคิดว่าเออมันจะมีบ่มีประโยชน์หรือประโยชน์น้อยอย่างเฮาก็ไปเน้นเอาผัก คือหาหลายๆตัวช่วยค่ะเพื่อนๆมื้อจังมื้อนี้ยายสังเห็นไหมยายสังก็เป็น อื้อหือว้าว คลิปนี้ฝากใช่หัวหอมนะคะหัวหอมแล้วก็ตำอ่ะ ตะไคร้ใส่ไปน้ำนะคะเมนูแนะนำเพื่อนๆวันนี้มีเมนูแนะนำคือขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องเนี่ยค่ะน้ำยาปลามันเน้นเป็นผักนะคะกินผักหลายๆอย่างเอาเพราะว่าผักในในผักแต่ละตัวมันจะมีสารอาหารอ่าต่างกันเพราะฉะนั้นอ่าแนะนำว่าถ้าอาหาร อื้อหือว้าว คลิปนี้ฝากประหยัดก็ดีเหมือนกันนะคะทีนี้ยายสังก็เลยไปขุดอ่ะ กระชายข้างบนลงมาก็เลยมาตำตำตำอ่าเอาพริกแห้งใส่กระชายหัวหอมนะคะหัวหอมแล้วก็ตำอ่ะ ตะไคร้ใส่ไปน้ำนะคะที่จริงอาหารกระป๋องกับบ่ค่อยกินเนาะที่นี่ก็เอานี่เนี่ยค่ะเราไปหาเก็บผักลงมาอ่ะกระถินก็มีอ่ะประโยชน์อย่างหนึ่งนะคะ ใช่หัวหอมนะคะหัวหอมแล้วก็ตำอ่ะ ตะไคร้ใส่ไปน้ำนะคะกินอาหารหลากหลายให้กินหลากหลายเพื่อว่าอ่ะอาหารแต่ละตัวพืชผักแต่ละชนิดมันมีประโยชน์มีคุณค่าทางอาหารที่แตกต่างกันนะคะ มาเด้อจ้าสดแซ่บอ่ะ เนาะอันชันก็มีประโยชน์อย่างนี้อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ นะคะ ยอดแครสดๆก็กินไป อ่ะ ทำไมต้องเป็นน้ำยาปลากระป๋องมีที่มาที่ไป มื้อเช้านี่ยายสังซื้อปลากระป๋องมากิน อ่าคิดอยากกินปลากระป๋องนะคะเนาะโดนๆเสียคิดอย่างหนึ่งที่นี่จะซื้อมากินคนเดียวกระป๋องหนึ่งมันไปกินบ่หมดเนาะเพื่อนๆเอาปลากระป๋องที่เหลือเนี่ยก็มาโขกโขกโขกนะคะก็ไปตั้งน้ำเดือดๆก็ไปไปแกงนะคะปรุงรสตามที่เจ้าของชอบยายสังก็กินปลากินปลาร้ายายสังก็ใส่ใช่หัวหอมนะคะหัวหอมแล้วก็ตำอ่ะ ตะไคร้ใส่ไปน้ำนะคะกระป๋องเพื่อนๆขนมจีนน้ำยาปลากระป๋อง นี่จ้า ว้าวดีใจตายอีกแล้ว ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆยายสังทุกคนทุกท่านค่ะ ขออนุญาตนะคะ วันนี้มีเมนูแนะนำจ้ายายสามกับมี่ที่นี่อ้าวข่าตะไคร้ใบมะกรูดมันก็มีข้างบนเนาะกระชายก็มีแล้วมีปลากระป๋องก็มีอ้าวยายสังก็คือบ่ได้บ่ได้ซื้อหยังอีกแล้วนะคะ ที่จริงอาหารกระป๋องกับบ่บ่ค่อยกินเนาะที่นี่ก็เอานี่เนี่ยค่ะไปหาเก็บผักลงมา กระถินก็มี ประโยชน์อย่างหนึ่งนะคะ ปลาร้าน้ำใส่เกลือน้ำปลาร้านะคะผงชูรสนิดหน่อยนะคะแล้วก็น้ำปลานะคะแล้วก็เอา ใบหอมลงนะคะ เมนูแนะนำเพื่อนๆวันนี้มีเมนูแนะนำคือขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องเนี่ยค่ะน้ำยาปลากระป๋องเพื่อนๆขนมจีนน้ำยาปลากระป๋อง นี่จ้า ว้าวดีใจตายอีกแล้ว ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องก็กินได้แล้วค่ะก็เป็นน้ำยาปลากระป๋องนะคะที่นี่บางคนกินว่า อาหารนี่บางเทือบางคนก็ถ้าหากว่าคำนึงถึงสุขภาพเนาะเดี๋ยวจะว่ามันขาดสารอาหารประหยัดก็ดีเหมือนกันนะคะทีนี้ยายสังก็เลยไปขุดอ่ะ กระชายข้างบนลงมาก็เลยมาตำตำตำอ่าเอาพริกแห้งใส่ มาเน้นเป็นผักนะคะกินผักหลายๆอย่างเอาเพราะว่าผักในในผักแต่ละตัวมันจะมีสารอาหารอ่าต่างกันเพราะฉะนั้น แนะนำว่าถ้าอาหารอย่างหรือเปล่าประมาณนี้เนาะค่ะหมายถึงนี่เราก็เลยไปเลือกผักเก็บผักมาอ่าถ้ากลัวว่าจะ ขาดสารอาหารนะคะกลัวที่นี่เขาก็ต้องแบบว่ายุคนี้ต้องรู้จักอ่ะใส่ใจรู้จักมัธยัสถ์เนาะกินบ่หมดผู้เดียวย่ายสังกันเลยเนี่ยค่ะ อ่าพอดีขนมจีนก็มีที่นี่เขาก็ต้องแบบว่ายุคนี้ต้องรู้จักอ่ะใส่ใจรู้จักมัธยัสถ์เนาะกินบ่หมดผู้เดียวย่ายสังกันเลยเนี่ยค่ะ อพอดีขนมจีนก็มีอยู่ในตู้อยู่แล้วนะคะหมู่ว่านแรกกินขนมจีนที่นี่ปลากระป๋องมือนี่มันกินบ่หมดย่ายสังกันเลยปลูกกระชายไว้ข้างบนอยู่สวนผักบนดาดฟ้ากระชายกินคู่ไปกับ น้ำยาปลากระป๋องนะคะ เขาจึงบอกว่าประหยัดก็ดีเหมือนกันนะคะทีนี้ยายสังก็เลยไปขุดอ่ะ กระชายข้างบนลงมาก็เลยมาตำตำตำเอาพริกแห้งใส่ ก็กินได้แล้วค่ะก็เป็นน้ำยาปลากระป๋องนะคะที่นี่บางคนกินว่า อาหารนี่บางเทือบางคนก็ถ้าหากว่าคำนึงถึงสุขภาพเนาะเดี๋ยวจะว่ามันขาดสารอาหารที่จริงอาหารกระป๋องกับบ่ค่อยกินเนาะที่นี่ก็เอานี่เนี่ยค่ะไปหาเก็บผักลงมา กระถินก็มี ประโยชน์อย่างหนึ่งนะคะ ก็กินได้แล้วค่ะก็เป็นน้ำยาปลากระป๋องนะคะที่นี่บางคนกินว่า อาหารนี่บางเทือบางคนก็ถ้าหากว่าคำนึงถึงสุขภาพเนาะเดี๋ยวจะว่ามันขาดสารอาหารกับเขามือใดที่เขาคิดว่าเออมันจะมีบ่มีประโยชน์หรือประโยชน์น้อยอย่างเขาก็ไปเน้นเอาผัก คือหาหลายๆตัวช่วยค่ะเพื่อนๆจังมือนี่ยายสังเห็นไหมยายสังก็เป็น อือหือว้าว คลิปนี้ฝากมาเน้นเป็นผักนะคะกินผักหลายๆอย่างเอาเพราะว่าผักในในผักแต่ละตัวมันจะมีสารอาหารต่างกันเพราะฉะนั้น แนะนำว่าถ้าอาหารใช่หัวหอมนะคะหัวหอมแล้วก็ตำ ตะไคร้ใส่ไปน้ำนะคะเมนูแนะนำเพื่อนๆวันนี้มีเมนูแนะนำคือขนมจีนน้ำยาปลากระป๋องเนี่ยค่ะน้ำยาปลา ว้าว